มา มาพี่น้อง มาเก็บเห็ด เห็ดผีบ้ายังมาออกอยู่ใต้โต๊ะ หม่องมันเก็บแม่งยาก ป๊าด ดูนะ พี่น้องเอ้ย ยายทิพย์ก็แมบเอาเด้อพี่น้อง ยายทิพย์เอาสาดมาปูนอนแมบเก็บเอา เห็นบ่พี่น้อง มันตาสะออนบ่พุ่น พุ่นน่ะ มีแต่หมู่ใหญ่ๆ เห็ดปวกไก่น้อยว่าซั่น หรือเห็ดปวกน้อยเขาเอิ้น หยุมๆ เอาแล้วพี่น้อง ไปล้างเอา ถ้าแม่นเก็บแต่มื้อวานนี่คือสิงามนะ ยายทิพย์เพิ่นไปเฮ็ดงานหัวตะมา ยายทิพย์บ่ได้เบิ่งมื้อวานมื้อก่อนนี่ มื้อวานนี่แม่นไปเฮ็ดงาน หัวตะสิเลิกนี่พี่น้อง เลิกมา 6 โมงเช้า ยายทิพย์ก็มาเกียข้าวไก่เลยมาพ้อ ได้เมียบเก็บเอาเด้พี่น้อง เอาสาดมาปูนอนเมียบเก็บเอามันเตี้ย เนี่ย อยู่ใต้พี้ อุ้ย ผู้จับกล้องให้พี่น้องเอ้ย ทั้งเก็บ ทั้งจับกล้องเอง สั่นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ยายทิพย์สะออน เว้าก็เว้า ยายทิพย์บ่ได้กินหลายปีแล้วเห็ดอันนี้ เห็ดปวกน้อย แต่กี้ยายทิพย์ไปเก็บอยู่นำนา โอ้ย ยายทิพย์ก็ปูสาดขยับเข้าไปอีกก่อนพี่น้อง ขยับเข้าไปอีกกัน ยายทิพย์เอาสาดปูเอา ขยับสาดเข้าไปอีก มันเตี้ยไหมพี่น้อง มันเตี้ยนี่ มัน โอ้ย ทรมานแท้น้อ อยากให้พี่น้องเบิ่งนำนี่ เห็ดผีบ้ายังมาเกิดอยู่หม่องจั่งซี้ หม่องแจ้งๆ คือบ่ไปหาเกิดเนี่ย มาหาเกิดหม่องมันเจ็บยากๆ เอ้ย ยากปานใดยายทิพย์ก็สิอดสาเก็บเอาดอกพี่น้อง สะออนเลย เป็นยุมเป็นยุมอยู่ โอ้ย เห็นบ่เนาะพี่น้อง ยายทิพย์กะ อู้ย เบิ่งแน่ เป็นยุมยุมพี่น้อง พู้นน่ะ ไปเกิดที่หยังอยู่ในฮูในห้างพู้น โอ้ย ตาย เกิดอยู่ข้างนอกให้เก็บง่ายๆ แน่เถิน หญ้าเห็ดเอ้ย เอาทางนี้บาดนี้พี่น้อง ทางนี้ ทางนี้ เห็นบ่ ขาวอากลากอยู่นี่ อยู่ในเท่าใดแฮงดอกงาม อยู่ในซอกในหลืบเท่าใดเป็นแฮงดอกงามพี่น้องเอ้ย ตาย ตาย เนี่ย แต่กระเบื้อง ใต้กระเบื้องมีแต่ดอกงามๆ เกเข้ามาไม่ได้หรอกลูก มันต่ำ เดี๋ยวแม่นอนเมบเอา เก็บเอา ค่อยๆ เก็บเอา
มันกินได้เหรอ
กินได้ที่เห็ดปวกเล็ก เห็ดปวกน้อย มันอยู่ใต้หิน ไอ้ใต้เนี่ย ใต้กระเบื้องนี่ มันก็เลยเอายากหน่อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้น เห็นบ่ นั่นน่ะ เป็นปุ่มอยู่ ยายทิพย์เอามือล้วงจกเข้าไป พุ้นน่ะ มันไปเกิดอยู่ในฮูในโพรงพุ้น ของแซ่บนี่ ยากปานใดก็เก็บเนาะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวขยับสาดขึ้นมาอีกกันนะ เนาะพี่น้อง โอ้ ตาย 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 โทรศัพท์ จับโทรศัพท์ก็บ่ถนัดพี่น้องเอ้ย เป็นปุ่ม เป็นปุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ขาวอากลากอยู่ เบิ่งยายทิพย์สิงัดหม่องนี้ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เอานี่ออกก่อน เดี๋ยวยายทิพย์สิเอากระเบื้องออก เออล่ะ เบิ่งดูพี่น้อง พู้นน่ะ ขาวอากลากอยู่ เฮ้ย แต่แม่นบ่มักดีซะเนาะเห็ดนี่นะ ขึ้นหม่องมันอันเกลี้ยงๆ มื่นๆ หม่องมันบ่หกบ่นั่นคือสิดีเนาะ พู้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแน่เป็นปุ่มอยู่พู้น เห็นบ่พู้น เอ้ย พู้นน่ะ หลายคักหลายแน่ มันอยากมืดแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่ใต้โต๊ะ ยายทิพย์ก็คลานเข้ามาเก็บเอา ทีแรกยายทิพย์ว่าสิให้ลูกมาจับกล้องให้ มันเข้ามาบ่ได้ มันต่ำ ยายทิพย์ก็เลยทั้งเก็บทั้งถือกล้องเอง หมุนเข้าไปพี่น้อง หมุนเข้าไป ยายทิพย์บ่มีป่าเห็ด ยายทิพย์ก็เก็บเอาอยู่นำเฮือนนำซานนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ป่าเห็ดมัน ป่ามันมีหลายโพด แต่มันเห็ดบ่ออกบ้านยายทิพย์อะ มันเป็นดินเค็มแหมพี่น้อง แต่ว่าเห็ดปวกนี่มันมาออกอยู่ใต้นี่ ยายทิพย์ก็งึดคือกันล่ะ บ่ดุนก็ไปออกพุ้นเด้อ กลางแจ้งพุ้นเด้อ จั่งสิได้เก็บง่ายๆ แน่ เห็ดเอ้ย อย่ามาออกในฮูในหลืบเลยเถาะ เก็บยาก ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว ออกแล้ว โอ้ โอ้ย บ่เคยเห็นได้ปูสาดเก็บเห็ด ปูสาดเก็บเห็ดคักแน่เว้ย เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ได้หม้อแกงใหญ่หนึ่งเลย เห็ดปวกน้อยพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อย บ้านยายทิพย์เอิ้นเห็ดปวกไก่น้อย อยู่ในหลืบนี่ก็มี โอเคนี่ เกมาจับไม้ให้แม่นี่ ในนี้ก็มี ในรูนี่ นู่นก็มี นี่เห็นไหม ส่องดูสิน่ะ เห็นไหม อยู่ในหลืบนั้น นี่ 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 คอยงัดตัวนี้ออกให้แม่ดู แม่จะเก็บได้ไหม โอ้ย หม่องงามๆ ก็คือบ่ไปหาขึ้นแน่เนาะ พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นพี่น้อง พุ้นน่ะ ขาวอากลากอยู่พุ้น เฮ็ดได้ว่าจั่งสิได้ เดี๋ยว เอานั่นก่อน เอาลงก่อน เอาลงก่อน